เมืองสุขสยาม ไอคอนสยาม จับมือธนาคารกสิกรไทยและ Fest by SCGP ผนึกกำลังทั้งภาครัฐและเอกชนจัดงาน SOOKSIAM สุขรักษ์โลกปี 2 เปลี่ยนขยะอาหารให้เป็นปุ๋ย เพื่อการกำจัดขยะอาหารที่ยั่งยืน ณ เมืองสุขสยามชั้น G ไอคอนสยามค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราศึกษาเห็นว่าการที่ไอคอนมีขยะโดยรวมทั้งเมืองเนี่ยมากกว่า 12 ตันต่อวันเนี่ยทำให้เกิดสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบต่อสังคม ก็เลยมีแนวความคิดว่าเราน่าจะร่วมไม้ร่วมมือกันในการลดขยะที่เกิดจากไอคอนสยามสุขสยามเนี่ยให้มันลดลงโดยที่เราสามารถจะช่วยร่วมมือกันและทำด้วยตัวเองนะครับเราก็เลยคิดว่าน่าจะ ร่วมไม้ร่วมมือกันทำอย่างไรให้ขยะที่เกิดขึ้นในเมืองสุขสยามเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับนอกจากที่ไปฝังกลบนอกจากที่ไปเผาแล้วเนี่ยเราควรจะย่อยสลายด้วยอุปกรณ์ที่ทำให้ขยะเศษอาหารเนี่ยเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้ จึงได้นำความคิดอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ร่วมมือกันกับผู้ประกอบการ แล้วก็พันธมิตรต่างๆเนี่ยทำให้เกิดอุปกรณ์อันนี้ขึ้นมาแล้วมาตั้งในเมืองสุขสยาม เพื่อย่อยขยายย่อยเศษอาหารที่อยู่ในเมืองสุขสยามเนี่ยให้เกิดเป็นปุ๋ยขึ้นมาได้นะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้
ภายในงาน SOOKSIAM สุขรักษ์โลกปี 2 มีกิจกรรมไฮไลท์ตั้งแต่การเปิดตัวโครงการคัดแยกขยะอาหารมาผลิตเป็นปุ๋ย พร้อมเพลิดเพลินกับการแสดงดนตรีในสวนและกิจกรรมเวิร์กช็อปรักโลก เพื่อส่งต่อพลังสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนจนถึง 31 กรกฎาคม ณ บริเวณลานเมือง 2 เมืองสุขสยามชั้น G ไอคอนสยามค่ะ